าวเมือง เป็นนักธุรกิจ มีทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามกำลังแห่งบารมีของตน ที่ได้สั่งสมเอาไว้ ปัจจุบันก็จะต้องเป็นเช่นเดียวกัน กับในสมัยพุทธกาล ในอนาคตก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับในปัจจุบันหรือในสมัยพุทธกาล เราว่ามรรคผลนิพพานนั้น อยู่ในตัวของเรา เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว เราก็จะต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยความไม่ประมาท เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย ทำความสำเร็จของชีวิตให้บริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกัน เศรษฐกิจมีไว้สำหรับได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขาร เพื่อที่ จะได้มีกำลังมีชีวิตสืบต่อไปสำหรับประพฤติธรรม แสวงหาพระรัตนตรัยในตัว แสวงหามรรคผลนิพพาน เข้าถึงกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต เพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจากกองทุกข์ นี่คือวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติ ภพที่ผ่านมาเราไม่อาจจะเรียกคืนได้ ภพในอนาคตยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันนี้เรามีชีวิตอยู่ เป็นผู้มีบุญ ได้มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เรา ได้ศึกษาเรียนรู้ จนมีความรู้ว่า มรรคผลนิพพานอยู่ภายในตัวของเรา เราสามารถเข้าถึงได้ โดยวิธีการ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อเรามีบุญระดับนี้แล้ว เหลือแต่ว่า ต้องใช้บุญให้เป็น ให้โอกาสกับตัวเองในการ มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้ได้เยอะๆ เพื่อบรรลุประสงค์ของความสำเร็จ ในชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือชีวิตทางโลก ที่อุดมไปด้วยเศรษฐกิจ และชีวิตในทางธรรมคือสมบูรณ์ไปด้วยจิตใจ ควบคู่กันไปอย่างนี้ เมื่อใจเราเข้าถึงรัตนะภายในแล้ว เราก็จะมีที่พึ่งที่ระลึก จะมีความรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัย ไร้กังวล แล้วก็ไม่ต้องการอะไร ที่นอกเหนือจากนี้ เพราะว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการแสวงหาแล้ว เหมือนดังที่ได้ยกตัวอย่างของผู้ไข้ผู้ป่วย เมื่อคืนนี้ ว่าเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาคนหนึ่ง เป็นยอดนักสร้างบารมีกันมา ตั้งแต่สร้างวัดพระธรรมกาย สร้างศูนย์บริจาคปฏิบัติธรรม เมื่อ เจ็บป่วย ถึงขั้นไปสู่ โรงพยาบาล ก็ไม่ได้หวาดหวั่นในมรณะภัย เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับ เพื่อการนี้ ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเผชิญกับพญามัจจุราช ที่ไกลๆก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะชนชั้นไหนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง ทุกชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ แล้วท่านก็เตรียมตัวด้วยการสั่งสมบุญกุศล มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เมื่อถึงเวลาใกล้ จะ เข้าสู่ประตูมรณะภัย นอนอยู่บนเตียงคนป่วย ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรแล้ว ใจท่านก็มีที่พึ่งภายในนึกถึงบุญที่ทำผ่านมา ภาพบุญต่างๆก็ปรากฏเกิดขึ้นภายใน ทำให้ใจท่านชุ่มเย็นเบาสบาย และก็ เข้าถึงดวงธรรมใสๆองค์พระใสๆมีปิติสุขภายใน ดื่มกินความปิติสุขภายในเพราะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ใครจะมาเยี่ยมไข้ ท่านกลับเป็นผู้ให้กำลังใจกับทุกคน แนะนำทั้งแพทย์พยาบาลและทุกคน ให้ ได้รู้วิธีที่จะดำเนินชีวิตอยู่ อย่างถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ มีความสุขอยู่ภายใน ท่านบอกแม้ภายนอกจะไม่มีเรี่ยวแรง จะรับประทานอาหารได้น้อยลง แต่ภายในอิ่มไปด้วยปิติสุข ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ท่านก็ดื่มกินความสุขภายใน มีใครมาเยี่ยมใครก็ให้กำลังใจไป ในวาระนี้ใกล้จะถึงวาระสุดท้าย ท่านก็กล่าวบอกกับทุกคนว่าหมดความจำเป็นที่จะมาเยี่ยมเยียนท่านแล้ว ขออยู่กับพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นเวลาช่วงจำกัด ที่ใครๆก็จะช่วยท่านไม่ได้ และท่านก็จะอยู่กับพระรัตนตรัยสุขใจอยู่ภายใน และพร้อมเสมอสำหรับ การเดินทางไปสู่ปรโลก อย่างผู้มีชัยชนะ ปลอดภัยและมีชัยชนะ ไปอย่างเป็นสุข นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เราสามารถเข้าถึงได้ แต่เราฝึกฝนให้โอกาสกับตัวเราเอง ทุกวันทุกคืนทุกเวลา โดยไม่ให้อะไรมีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข เพราะนี่เป็นเรื่องราวความจริงของชีวิตแล้วแหละ ที่ตอนนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ เราต้องช่วยตัวเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ เป็นความจริงเสมอ เมื่อถึงวาระนั้น เราจะไปพร่ำเพรื่อบนลำพังเรียกร้องให้ใครช่วยเหลือนั้น ใครก็ช่วยไม่ได้ นี่คือความจำเป็นสำหรับชีวิตของเรานะลูกนะ แล้วก็ฝึกหยุดใจนิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆ หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่